ถึงหันละ
ที่กำลังเที่ยวขึ้นฐานคือของป๊อปอาย บั้งไฟประกวดบั้งที่หกครับยโสธรเอ้า บั้งไฟหมื่นก็สิขึ้นสิจุด
หนึ่งร้อยคะแนนผ่านไป ยังบ่พอเห็นนะครับ
บั้งไฟหมื่นเขาจะจุดหรือมั้งครับผมไม่แน่ใจ บั้งไฟหมื่นจะจุดนะเรียกอะไร เนี่ยบั้งไฟหมื่นสิจุดครับ บั้งไฟหมื่นสิจุดนะครับ ที่การจุดบั้งไฟประดับเบิ่งคนมาเบิ่งบั้งไฟครับ
แนวซอยกันไว้น้ำเด้อใส่มีเข้านี่ละ
ผมอยู่ข้างบ่อนะฮะ <laughs> มีอย่างเงยสิลงลงบ่อน้ำนี่ครับ นี่ครับ แต่มันถลายมาทางนี้ เนี่ยบั้งไฟหมื่นจะจุดนะครับตอนนี้ ไฟหมื่นก่อนครับก่อนสิเบิ่งบั้งไฟประกวดของ ป๊อปอาย บั้งไฟประดับพันจุดแล้ว
ยังไม่พอ
ไปแล้วครับบั้งไฟหมื่นครับบั้งไฟหมื่น ไฟหมื่นก็ขึ้นดีครับ บั้งไฟหมื่นนี่มีบั้งไฟเออผมเขาเจ้าแข่งบั้งไฟประดับน้ำนี่ครับบั้งไฟหมื่นคือบั้งไฟประดับนะครับที่จุดปัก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 นะ เอ่อที่ผูกล่มเหมือนมีประกวดครับ
ผมมาเรียบร้อยครับผมมาเรียบร้อย
ของสาวน้อยช่วยสุรา
บอดีบอดี สองร้อยคะแนนผ่านไป
ฟังเสียงกองเชียร์ครับ
เขาเบไปเยอะๆเดี๋ยวกับผมมาดอนนะครับผู้มองเขามองลงนะครับ
ดวงเบิงบังไฟ
เดี๋ยวก็ออกมาเห็นนะครับมองเขาย้อนๆนะครับเข้าไปอีกนะครับบังไปอีกแล้ว
บังไฟหมื่นนะครับ มีการจุดลมสี่สั้นห้าสั้นนะครับ
ยังสูง
โอ้ย <laughs> ใส่เพิ่นว่าโผล่มาคือบ่เห็นครับพี่น้อง
ตอนนี้เขาละเมฆไปอยู่นะครับเขาละเมฆไปอยู่
บ่ยังให้จุดบังไฟน้อยเลย ยังยังเข้าหลังเมฆอีกอยู่สั้นครับ อันนี้ของป๊อปอายนี่ครับกำลังกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ กำลังขึ้น ฐาน
ได้เมฆกระดาษลงมาสองร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป หาประตูเวียงตัวโยกครับตอนนี้นะครับหาประตูเวียง เมฆได้ไล่นะครับ ตอนนี้หางเป็นตัวนำทาง
เอาอยู่หม่องใดครับ <laughs> ใส่ เจ้าเห็นแล้วบ่
ด้านขวาก็มีหนุ่มๆใสๆนะครับด้านขวาก็มีหนุ่มๆ
โอ้แม่ก้อนพุ่นบ่ โอ้บ่บ่บ่แม่นบั้งไฟหมื่นแหมเพิ่นนับบั้งไฟแสนเด้
ใส่หางกวน ใส่หางกวน
ใส่ นำกันนี่บ่ มันลงแล้วแม่นบ่
ใส่หางกวนนะครับ
บ่ถึงสามนาทีตัวนี้
ตามลงมา
หกห้าสามสิบบ่ถึงสามคันลงแล้ว
สุดท้าย ตึง ทำคะแนนได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
แพ้ของสองห้าหนึ่งหนึ่ง
สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
กลุ่มเพื่อนสองห้าหนึ่งหนึ่งได้สามสามห้าอยู่นะครับ
ตอนแรกบอดีครับวิทเมฆดำยังได้ใส่หางกวน นะครับวิทเมฆถ้าดำมาเปลี่ยนนิสัย
บรรยากาศ
ขึ้นว่าหันเห็นตัวใหญ่ๆน่ะ
เห็นนี่เพิ่นลงแล้วครับได้
บ่แม่นหมายถึงว่าขึ้นว่าหันที่มันลงตัวใหญ่ๆแม่
ต่อไปครับเชิญบังต่อไป
มันลงแล้วครับสองร้อยแปดสิบ คะแนนบ่ถึงสามร้อย เนี่ยกลุ่มสาวหน่อยซอยสุล่าครับเสือสีฟ้านี่มาแล้ว อันนี้สาวน้อยซอยสุล่าครับค่ายค่ายสาวน้อยซอยสุล่า เอาขอทางไปใส่ยกเอาแม่ครับ จุงเบียร์ไปขายคือจุงงวดจึงคุ้ยเนาะ อยากเบียร์เด้ว่าซั่นนะ <laughs> กลุ่มเพื่อนสองห้าหนึ่งหนึ่งยังสามสามห้าอยู่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู
ถอยออกมาด้วยครับถอยออกมา
เขาเขาปล่อยด้วยการจุดประทัดไฟฟ้านะเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้จุดจากแบตเตอรี่แล้วนะครับ
หน้าฐานหน้าฐานรายงานด้วย
จุดจากฐานปล่อยเลยกรรมการเป็นคนจุดให้เลย อ่ะเตรียมตัวดูนะครับ ของของของป๊อปอายป๊อปอาย เตรียมแล้วครับป๊อปอาย เกิดยังขึ้น ป๊อปอายครับป๊อปอาย <laughs> ที่นั่นขึ้นเด้อ วนทูที่ ป๊อปอายครับ หมุนก่อนครับ อันนี้บ่ถึงสามนาทีหรอกเนาะครับเนาะ น่าสิสองนาที
โอ้ยเนาะแก้ไขยังบ่ทันได้ครับแก้ไขยังบ่ทันได้
เนี่ย มันหมุนครับ มันหมุนนี่เวลากะสิบ่หลายครับเพราะว่ามันขึ้นบ่สูงแล้วมันก็ต้องลงเร็วครับ เอาเบิ่งเด้ออยากรู้จักจักจักนี่นาทีกว่าเองนะครับ อันนี้มาอีกบังหนึ่งแล้วครับอันนี้ของค่าย